เอาเฮ้ยทำไมมึนๆวะเอาเร็วๆดิ ทำอะไรอยู่ นี่ตรงนี้แล้วก็คานเข้าไปตรงนี้ เซียนด่านเนี้ยคือเซียน
มึงเล่นกับเพื่อนมาก่อนไง
นี่แล้วว่าจะมีเงาคนวิ่ง
เออเห็นอยู่
เงาคนวิ่งเสร็จแล้วเราก็ต้องวิ่งอย่างนี้ วิ่งขึ้นบนไดอย่างนี้เลย อันเนี้ยมันสามารถล้มได้แล้วค่อยๆคาน
มีคนอาศัยอยู่อ่ะ
เปล่าเขามาบูชายันเฉยๆ
ใคร
พอถึงตรงนี้เขาจะให้เราโดดลง แล้วมันก็จะมีภาพเบลอออกมาแล้วเราก็ต้องเข้าห้องนี้ พร้อมยัง
พร้อม
ห้องนี้ผีเยอะนะ
เชิญเลย
ด่านนี้เจอผีบ่อย
รถเข็นขยับเอง
พี่เคนเข้าไปก่อนเด็ก
คิดว่าเป็นผีไปเลย
พี่เคนเข้าไปก่อนนะ
ทำไม
ก็ได้วะ เข้าไปพร้อมกันดิ
เออเข้ามาละ
คงไม่มีใครนั่งขี้อยู่ใช่ไหม
แบบตัวหลอนแน่
ไม่มี
เฮ้ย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 
โอ้
ใคร
โอ้
มีคนอยู่ในท่อ
เฮ้ยวิ่งตามมันไป
ไหนอะ มึงตกลงมึงเล่นตกลงมึงเล่นยังอะ
ไหน หายไปแล้วอะ
มึงเคยเล่นไหมเนี่ยถามจริง
เล่นแล้วแต่ว่าจำไม่ค่อยได้ ก็มันผ่านมานานแล้ววะเอ้ยทำไมคิวกด E ไม่เข้าวะ
มีคนอยู่อะ
ใครยิงอะ
นี่ไง
ไม่มีเอ้ยมี โอ้โหเพียบเลย
อะไรเพียบ เฮ้ยเน็ตหลุด เออหลุดเหมือนกันอะ
เหรอ สงสัยเน็ตไม่ดี แป๊บหนึ่งขอปรับภาพก่อน ตอนนี้ไม่ให้โหมด Windows เฮ้ย รอก่อนดิ แป๊บ มาละ มาคุยต่อเลย เฮ้ยทำไมเข้าสิ่งไอ้นี่ไม่ได้ สงสัยมันใกล้จะตายแล้วก็เลยเข้าไม่ได้
โดนกูยิงอะ
เฮ้ยข้างบนนั้นมีใครอ่ะ
ดูไปเถอะ
เนี่ยไอ้ข้างบนน่ะมีใครด้วย
ไม่รู้
เฮ้ยเร็วๆรีบๆไปเถอะไม่อยากเจอผี ยองยองยอง ยองเฮ้ย
กระป๋อง กระป๋องมาเอง
กระป๋องโค้กนี่ว่ะทำตกใจหมดเลย
ค้างด้วยเว้ย
ทางนี้ทางนี้ อันนี้เร็วๆเร็วๆ พร้อมนะ1 2 3
มองไม่เห็นเลยเกิดขึ้น
เร็ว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 ทางนี้
โอ้ ทีนี้มึงทำเป็นเนีย มึงทีนี้มึงทำเป็นเซียนนะเว้ย แต่ตอนจะเมื่อกี้ไม่เห็นเซียนวะ
ทำเซียนทำเซียนเหมือนเรียนมา ก้ม เนี่ยห้องนี้เป็นห้องควบคุมคอมพิวเตอร์ระวังระวังด้วยมีศัตรู
ทหารไง
ลงระวังนะ
เออ
ลงแบบระวังเลย
เสียงอาม่า
เดี๋ยวมันจะมีหน้าจอเดี๋ยวมันจะมีผีโผล่มา
นี่ไง
เดี๋ยวมันจะมีผีโผล่มา
เนี่ยเมื่อกี้ คุณต้องย่องตามมือไหมเนี่ย เนี่ยเงาคน
ยองดิ คิวเคยเจอมาแล้ว
มาตกใจเหรอ
นี่ไง
ไหน
ไอตัวตะกี้ที่มันวิ่งอ่ะเห็นปะ
ก็เงาคนอ่ะแล้วมึงไปไหน
นี่ไงไอเนี่ย
มึงจะยิงกับพี่อะไรอ่ะ
ไอน่ะ
เสียพลังเปล่า
วิ่งเลยดิก็แล้ววิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเร็วเร็วเร็ว เฮ้ย เห็นไหมตะกี้
ไม่เห็นว่ะ
เห็นไหม
ไม่ให้ดูไม่เห็น
ชิวเห็น
เห็นว่า
คานด้วย
ใครคาน
ศัตรูโผล่มาละ
ตัวไหนอะ
เดี๋ยวศัตรูโผล่มาเดินเข้าไป
เดินไปไหนอะ
เนี่ยเดี๋ยวมันโผล่มานั่นไง ไอ้พวกนี้เป็นมนุษย์พลังจิตระวังด้วย
เหมือนมึงไงคิว เหมือนมึงอะ
ไม่เหมือนเฮ้ยแต่เข้าสิงได้ว่ะ
เหมือน
เฮ้ยเข้าสิงได้ด้วยเข้าสิงได้ด้วย เข้าสิงได้ด้วยเจ๋งอะ เข้าสิงได้ด้วย
ก็มึงเป็นพลังจิตมันเข้าถึง้ได้
โอ โอ้ เจ๋งโคตร
เฮ้ย
เร็ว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 ไม่อยากเสียร่างนี้
พอดีมึงจิตแข็งว่ะ มึงเลยเข้าได้ว่ะ
ฟาดด้วย โอ้ร่างจะพังแก มาดิ
ไอ้สกุยเอ้ย
มา เลย
ไอ้นี่มันได้กินของเราแล้วดีกว่า
มา มาออกเลย
งามทาง ยังดีที่ไม่ใช่อาม่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเรารีบเดินผ่านมาเลย วิ่งผ่านมาเลย
โอ้ย ไปเหรอไปเหรอไม่กล้าไปว่ะ
รีบวิ่งดิวิ่งเลยวิ่งเลย เอา
ช้าเกิน
ช่างเดี๋ยวคิวนำทาง เอาล่างแตกแก สวยจัง มันล่างหายอะไรตอนนี้ไม่ <laughs> อย่า ไม่
เดี๋ยว
โอ้ล่างมาแตกอะไรตอนนี้ อะไรวะ
เฮ้ยแยกกันด้วยเหรอวะ
สวยจัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแยกกันด้วย
ได้ดิเราต้องฆ่ามันทิ้งอย่างเดียวเลย เร็วๆรีบๆไปกันถ้าไม่อยากเจอ อีกแล้วเหรอ
ทางตันนี่
อีกแล้วเหรอแต่เข้าสิงได้วะคราวนี้
ชิบหายทางตัน
ทางนี้ทางนี้ เร็วเร็วเดี๋ยวล่างแตก
สัต เฮ้ยมาดิมาดิทำไมเล่นกูมา นี่นะ
ตรงนี้ ไปอะไรตรงนู้นตรงนี้ เร็วเร็วเดี๋ยวล่างแตก
มึงหมดแล้วมึงคิว โอ๊ยปืนหมดชิบหาย เหลือแค่หมัดเหลือแค่หมัด
เอ้า เร็วเร็วเร็วเฮ้ยฟองสีเหลืองเฮ้ยฟองสีแดงเอาก่อน
เหลือแค่หมัดแล้วตอนนี้เฮีย
เปลี่ยนอาวุธแล้วมาตอนนี้เร็ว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  บอกแล้วด่านนี้เซียน มาเปิด ตรงนี้ผีโผล่
เหรอ เตรียมอาวุธซะแล้วสิ
แตกอะ
แล้วไงต่อ
คิวต้องเป็นคนกดใช่ไหมเนี่ย
ก็มึงถึงอ่ะ
ทางนี้ปะวะ หรือว่าคิวจำผิดวะ
แต่ว่าเซียนวะ
เดี๋ยวละตรวจสอบกันเฮ้ยตรงนี้เปิดได้ตรงนี้เปิดได้เข้าตรงนี้กัน เฮ้ยนำทางเลย
กระสุนกูไม่มีกระสุนกูหมดเว้ย
มีปืนนำทาง เอา งั้นก็ย่องย่องเข้าไปกันแล้วกันทางนี้กัน เอาไว้ปิด มีไหม
มีอะไร
มีสักตัวไหม
ไม่มีกูจะหาปืน
เฮ้ยตรงนี้มีอาวุธตรงนี้มีอาวุธ ตรงนี้มีอาวุธ
เออขอลงหน่อย
ตรงนี้ก็มีอาวุธอีกเนี่ย แสดงว่ามันต้องมีอะไรแน่เลยมีอาวุธ หาได้แล้ว
ปืนใหม่
ได้พลังแล้ว
เน่ จะบอกผู้เว้ย
ไปดิ เร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมปราสาทกินอย่างเงี้ยปราสาทกินอีกแล้ว
เอ้ยอะไรวะเก้าอี้เด็กรถเข็นเด็กนึกว่า
เฮ้ยมาตรงนี้
ไหน
ไม่เขา มีตรงนู้นมีปืนอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ
มองเห็นปะ
ใช่ปืนปะวะ
เออ
ใช่ปะ เอา ไป
คันจมูกชิบหายเลย
เฮ้ยข้างในไฟไหม้อ่ะเปิดได้ปะ เฮ้ยเปิดได้ด้วยเอาปิด
เปิดไม่สุด
มาตรงนี้เลย อ่ะห้องนี้เปิดได้วะ เฮ้ยมีปืนกระบอกสองกระบอกข้างล่างอ่ะ
เก็บแล้ว
ไอ้ตรงนี้คล้ายเหมือนระเบิดอ่ะ
เปิดไม่ได้ว่ะ
เอาระเบิดจริงด้วยระเบิดควัน ไปงั้นไปกันเลย มาเลยนะ เข้า
เสียงคนเสียงคน
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ไหน
ข้างนอก
ไปไปคิวไปดิ
เฮ้ย มันไม่มีร่างให้เขาสิงเลยอะ
มึงก็ไม่ต้องใช้ร่างดิ
หายไปไหนหมด โหไม่ใช่ร่างก็กระจอกเลยอะ
ไปไหนต่อเฮ้ยเชี่ยตกใจมาเปิด
ทางนี้ ทางนี้ เฮ้ยทางไหนวะลืมละ แป๊บแป๊บแป๊บพักชีวิตอ๋อทางนู้นเหรอ เออทางนู้นจำได้ละ
ยังไงต่อวะกูหลงทางแล้ว เฮ้ยมีคนอยู่นี่มีคนอยู่นี่
ทางนี้ เอาไหมเขาสิงไม่ได้
แล้ว
เออได้ละกว่าจะได้
ขนาดมึงไม่อยู่อ่ะเคียว หลังมึงอ่ะ
เฮ้ยลืมดูโทษ จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ เฮ้ยข้ามยังไงเนี่ย จะข้ามไงดีเนี่ย
โจรู้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเอามีดดีกว่ามีดได้มีดแล้ว
มาตัวแล้วอ่ะ
มานี่ได้มีดแล้ว ไหนอยู่ไหน
มาเรื่อยๆว่ะชุดเนี้ย
เดี๋ยวมันก็หมดเองอะ
มาเลยกู
ได้แล้วเอาไอ้พวกนี้มัน
พี่ว่ามันน่าหาทางออกแล้ว
เฮ้ยมีดขว้างได้มีดขว้างได้ เฮ้ยมีดขว้างเอ้ยไอ้พวกนี้มัน
เออพี่นึก หาทางออกเหอะมาเรื่อยๆคิว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เร็วเร็วเร็วทางนี้เลย เดี๋ยวเปลี่ยนมีดกัน
มีดบ้าอะไร
เอ้ยตก
สวยมึง
ตกเฉย
โอ้ยกูไม่ได้เข้าไปหามันเลย
เร็วเร็วเร็ว ทางไหนต่อวะ
มึงก็ คิดดิมึงรู้ทางมึงไม่ได้ถามกู
เดี๋ยวนะทางนี้ข้ามไปได้ปะวะ ข้ามไม่ได้ปะเนี่ย
รู้จริงไหมเนี่ย
ไม่ใช่ เดี๋ยวลืมเอ้ยตรงนี้มี ตามนี้
เอากูตกใช่ไหม
ฮึบ เฮ้ยตรงนี้ไม่ศัตรูเยอะจำได้อยู่
เหรอมึงงั้นมึงจัดการเลย
รางแตกแล้วอ่ะ นี่ไง มาแล้วตัวที่หนึ่ง นั่นตัวที่สอง และนั่นก็ตัวที่สาม
หนี ไม่ได้กลับมาแล้ว
ไอ้ชิบตายว่ะ
เออมึงซวย
โดนลุมแล้วเนี่ยอยากจะเข้าสิงไอ้พวกนี้มากเลย อยากเข้าสิงอ่ะกลัว
มึงต้องเข้าสิงดิตอนเนี้ยเร็วดิ
เอ้ยเข้าสิงได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เร็วเร็วเร็วกระสุนใกล้หมดแล้ว
เข้าสิงแล้วเก๋า เก๋าเกมเลยเข้าสิง
ขอให้เก่าสมจริงเถอะ
เฮ้ยมีมีดด้วย
เดี๋ยวจัดการ
เอาเนี่ยเอาระเบิด ระเบิดอีกแล้ว มันมีมีดมันมีมีด
มีดบ้าอะไร
เฮ้ยขวาน เอ้ยอยากได้ขวานมานานแล้วเหมาะหมิงเลยเฮ้ยไอ้พวกนี้ระเบิด
ไม่ใช่เสียระเบิด เออ
เวละ
เข้าไปใกล้มันเออ อาม่า
แพ้อะไรวะ
อาม่า ที่ไหนวะ
อีเด็กผี
เด็กบ้าอะไรผ้าบุญตา
เฮ้ยทางนี้ทางนี้เร็วเร็วเร็วทางนี้ทางนี้ ทางนี้ เร็วเร็วเร็วทางนี้ทางนี้ เฮ้ย
อาม่า
หลังแตกแล้วเอ้าเฮ้ย อีเด็กผี
เด็กผีบ้าอะไรคิวดูดีดิ
เฮ้ย เฮ้ยไม่เอาไม่อยากสู้กับผี ไม่อยากสู้กับ เอ้าอะไรนะ อะไรนะ
ดูไปเถอะ
หวัดดีหวัดดี ใครพูดเลยไม่มีซับไตเติลด้วย เฮ้ย เอาละโดนประสาทแล้วนะ เอาล็อกอะล็อกทั้งสองฝั่งเลยอะ เฮ้ยไม่มีพลังแล้วนะ เปิดประตูไม่ได้ สวย เดินผ่าท้องหมู
วัวโว้ยไม่ใช่หมู
เฮ้ยมีคนด้วย
เออ
เฮ้ยวิ่งไม่ได้อยากวิ่งอ่ะ
วิ่งกระชนเนื้อหมู
มีอาวุธให้ไหมเนี่ยอย่างเช่นมีดหั่นหมูอย่างเงี้ย เฮ้ยวิ่งได้แล้ววิ่งได้แล้ว ทางนี้ โอ้โห ไม่น่าเข้ามาเลยเว้ย
ไม่เข้ามามึงก็ไม่ผ่านอ่ะ
มันก็
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วมัน เข้าสิงเลยได้ชีวิตแล้ว ฮึบ ฮึบใช้มีดขว้างฮึบ เอาล่างแตกแล้วไม่มันเลย ล่างแตกตลอดเลย
สัตว์
เฮ้ยใครวะเนี่ยตกใจหมด จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วหลบก่อน อะไรนะแม่ อยากกินไหม
พูดอะไร
ได้แล้ว
ไหนไหน
ได้ตัว คิวเข้าสิงตัวระเบิด คิวเข้าสิงตัวระเบิด <laughs> ตะกี้ระเบิดเองเลย เฮ้ยเข้าสิงตัวระเบิดได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้เนี่ย
ไม่รู้ ไม่เคยลอง
เฮ้ยไอตัวข้างบนน่ะไอตัวข้างบนเออได้แล้ว
กระสุนกูหมดแล้ว
ความมีดอย่างเดียวเลยจังหวะนี้
มึงหาทางออกเถอะ
เฮ้ยไอตัวนั้น โหตัวใหญ่อ่ะเฮ้ยวิ่งเร็วด้วย
พูดถึงอะไร
เฮ้ยมันวิ่งเร็วอ่ะ
ไม่เห็นเลย
เฮ้ยอย่าระเบิดนะเว้ย อย่าระเบิด
เนี่ยทางออก
ตัวที่มันวิ่งตะกี้
ไม่เห็น
ไม่เห็นไหนตัวที่มันวิ่งอย่างใหญ่ตัวตะกี้
เออ มึงคิดไปเองแหละ
คิดไปเองอะไรเราเห็น ตายซะ ตายซะ ใช้มีด เอาอยู่ไหนนะ
หลังมึงไง
เฮ้ยชื่อโดนตัวอะไรขว้าง
ไอ้ตรงที่ว่ามีดอ่ะเออ
เอ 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 ล้างแตกอ่ะไม่มันเลย ไอตัวนี้ใช่ไหม
เออ
ไป ลุมตืบ ลุมตืบ เฮ้ยตัวนู้นด้วย จะเอาเหรอ จับบีบคอแล้ว เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดนี้
เฮ้ยตันตันตัน ข้างหลังมึงไม่ดูเลยอะค่ายไม่จบ
เดี๋ยวค่ายตัวข้างหน้าอยู่ รีบวิ่งเร็วเร็วเร็วรีบวิ่งรีบวิ่งเดี๋ยวมันจะเจออะไร เฮ้ยทางไหนต่อวะทางนี้มั้ง เออ loading แล้วแสดงว่าใช่ นี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้
เรืองแสงได้ด้วยอ่ะ
ที่จอมอนิเตอร์
เก็บไม่ได้ด้วยเออช่างเถอะ
ไงต่อ
ติด ขึ้นไงถามได้ เฮ้ยตรงนู้น
พูดถึงอะไร
<laughs> ไปโคตรเร็ว อู้หู ไปอะไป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 ความมีได้ความมีได้
ข้าไปฝั่งหลังกูวะ
ความมีได้
มึงเล่นที่อะไร
คิ้วเนี่ย ความมีได้ด้วย
มึงเล่นที่อะไรมันตั้งใจเล่นเหรอเด้
ความมีได้ ความมีได้ เออโทษโทษโทษไปต่อเลย
เชี่ย
เฮ้ยได้ยินมีดปักหลังเต็มเลย
ไม่รู้ ไม่มอง
เข้าไปใกล้เลยดีกว่าไม่ต้องสนอะไรแล้ว เอาอะไรวะ ลังแตกเหรอ
โอ้ยโดนพลังกันจังเลย
ตัวอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้
อย่าบอกกูต้องสู้กับไอ้ตัวเตี้ย
ไหนอะ ไม่ได้สู้
มันอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยอยู่ตรงนู้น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 
ระเบิดตึม
ระเบิดอื้อ
พวกนี้มันบูชาอะไร ไม่ให้เขาจัดเหรอฮะเยอะเกินไปอ่ะ
เขาสิ่งได้ด้วย เซ็ง
หาทางออก
เอ อดิ หลบก่อนเอาตายเฉย
ไอสัตว์ วิ่งไม่ได้
ตั้งใจจะหลบแต่ดันตาย ช่วยก่อน
กระสุนหมดจะช่วยได้ไงเล่า
มาช่วยก่อน มันช่วยก่อน
อยู่เฉยดิ มึงก็ช่วยยิงดิเฮ้ย
พยายามหลบตีนอยู่ ยิงอยู่ยิงอยู่ เฮ้ยหลบหลบก่อน ดับแรกคือหลบเลย เออได้ลากแล้วควรจะได้
มึงก็จะใจยิงหน่อยดิช่วยยิงหน่อย
ฮึบฮึบฮึบหน้าล่างแตกพอดี
หมดยัง ยัง
หมดหรือยัง หมดไม่หมดไม่รู้แต่รักนี่มันอะไรวะ
ไม่ให้ก็จัดจริงดิ
หมดแล้วมั้ง เออดิมันคงไม่ให้หนีหรอก
โอ้ยสุนหมดอีกแล้วมาเล่นกูมา
มาแอคซิดเลย
เชี่ย
โหเข้าสิงไม่ได้ไม่มันเลย เข้าสิงได้ละ
มึงฆ่าไม่หมดเลย เฮ้ยเสียงคนพูด
แอคซิดไม่ได้
เสียงคนไง
เฮ้ยใครพูดวะ
มีคนมามีคนมามีคนมานี่ไง
เออโชคดีคิวคว้างมีดก่อน คว้างมีดให้หมดเลย ให้มีทุกคนครับ
กูไม่อยากได้
เออ หลบก่อนเดี๋ยวโดนมีด เอาตายเฉยเลย อ๋อมันจะมีพวกมนุษย์กับพวกปีศาจ
ไม่ใช่แล้ว
อยู่ แล้วเราก็เข้าไปแทรก ตายแน่เลยตายแน่เลยเฮ้ยห้องนี้เข้าได้ด้วย เฮ้ยออกไปก่อนดิเดี๋ยวคิวจะเกียนตรงนี้กัน
สัตว์เอ้ย
อยู่เฉยอยู่เฉย เดี๋ยวคิวจะระเบิดทีเดียวเลย
หมดแล้ว มันจะเบิดทำหางอะไร
โหเซ็งว่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ได้ปะวะเออได้ตรงนี้ตรงนี้ ปิด มีอะไรปะวะ
อ้าวอะไร
อ้าว cutscene
เออ
cutscene
ไอ้นี่มันบ้าไอ้เชี่ย เอามือคนอื่นมาเขียน ดูไปเถอะ
รูปอะไรอะ
ตอนนี้ครับก็ไม่เหมือนกัน
แม่อร่อยไหมแม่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 
มันเอาไปถึงลาย
คุณไปตักน้ำไปอยู่
น้ำก็อยู่ในห้องพ่อเดี๋ยวพ่อเอาขึ้นมา เปล่าพ่อวิ่งก็จะมาดูบอล เออบอล จบแล้วบอล เออกินข้าวเกลือกนะ
เออ
คุณมากินเนี่ย แม่บอกตักน้ำมาด้วย ขวดอยู่ในห้องครัว
กินนมอยู่ในตู้เย็น ย้ายมันหกนะ มดเยอะ
ผมแม่นนะไม่มีทางหกนะ
ลองให้ดู ไปไหน โอ้ยแล้วตักน้ำด้วย น้ำอยู่ในห้องครัวแล้วก็เอา น้ำกินด้วย
They have no intentions of leaving any
น้ำอยู่ในห้องครัวลูกไอ้ขวด
witnesses.
เมื่อคุณดูจบแล้วถ้าคุณชอบกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้กำลังใจให้กับทีมงาน จะมีกำลังใจในการ cast เกมต่อไปครับ เมื่อคุณกดติดตามคุณจะรับรู้ข่าวสารทั้งหมดอัปเดตใหม่ๆได้ที่ Conquer Game Studio ที่นี่ทีเดียวเท่านั้น เอาละไปพิชิตเกมกัน